สวัสดีครับมิตซูบิชิโอมเงินหลายครับผมมื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาเบิ่งเจ้าตัว Mitsubishi XFORCE Ultimate X นะครับ สีทองหลังคาดำหรือสีเหลืองนะครับผม ราคาเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,089,000 บาทครับผม มาดูรอบคันเลยครับสำหรับเจ้า XFORCE คันนี้นะครับ Ultimate X นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นกันชนนิรภัย มาตรฐานการทดสอบกันชนระดับ 5 ดาวเลยครับสำหรับเจ้า XFORCE คันนี้นะครับ แล้วก็มีไฟหน้าเป็น LED ไฟตัดหมอก LED แล้วก็ไฟหรี่เป็น LED ครับ มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วครับผม มีกล้อง 360 องศานะครับ สัญญาณเตือนจุดอับสายตานะครับ แล้วก็ระบบเตือนชนด้านหน้าตรง พร้อมช่วยชะลอความเร็ว ป้องกันการเสี่ยงที่จะชนรถคันหน้านะครับผม ออปชั่นมาเต็มครับไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ สีมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับสำหรับรุ่น Ultimate X นะครับ ครับผมแล้วผมพาทุกคนมาเบิ่งด้านในของเจ้า XFORCE นะครับผม ประกอบไปด้วย ด้านหน้านะครับ เป็นจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อมือถือด้วย Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ ปรับระบบออโต้นะครับแอร์ควบคุมออโต้นะครับ มีแท่นชาร์จ wireless charge นะครับ มี USB นะครับ Type C ได้แล้วก็ปลั๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเบรกออโต้โฮให้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ drive mode นะครับ โหมดการขับขี่ 7 รูปแบบนะครับ มีให้ครบเลยนะครับรุ่นนี้ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ มีปุ่ม hands free นะครับ แล้วก็มี push control นะครับให้ แล้วก็จะมาส่วนในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงของ Yamaha นะครับ มาให้เลยนะครับ เครื่องเสียงของ Yamaha นะครับ เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็มีด้านหลังให้พร้อมนะครับ ส่วนเบาะก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า head guard ให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็มีในอันนี้ก็จะเป็นกระจกก็จะเป็นปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับที่พักแขนนะครับ
มีช่องระบายความเย็นด้วยใช่ไหม
ต้องระบายความเย็นด้วยนะครับ นี่ครับ
อ่า
นี่ระบายความเย็น แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องฟอกด้วยนะครับ ในรถคันนี้มันจะมีระบบฟอกอากาศนาโนอีนะครับผม
ชี้เลย ตอนนี้ ชี้เลยอยู่ตรงไหนอันนี้
นาโนอี X ครับตัวนี้นี่นาโนอี
อ๋อโอเคชัด
X ครับผมตัวนี้ฟอกอากาศกำจัด PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เชื้อโรค และนี่ครับ เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ กว้างนะครับ แล้วก็นั่งสบายมากนะครับ นั่งสบายดีครับ ครับ โชว์
สูงเท่าไหร่ครับคนนั่ง
ผมสูง180เซนติเมตรนะครับ
เหลือไหม
เหลือเลยครับนี่
เห็นไหม
แล้วก็จะมีไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED ให้เลยนะครับ แล้วก็มี แอร์ครับแอร์แยกนะครับจากข้างให้มันเย็นเร็วนะครับ ด้านหลัง แล้วก็มีที่ชาร์จเหมือนกันครับ เหมือนกันด้านหน้าเป็น USB แล้วก็ Type C นะครับ ให้กับลูกค้าเพื่อความสะดวกสบายนะครับผม ที่สำคัญนะครับ สำหรับเด็กนะครับ มีคาร์ซีทเบาะไว้สำหรับเด็กได้อยู่แล้วนะครับ ความปลอดภัยสำหรับเด็กนะครับ มีทั้งสองด้าน
พับยังไงครับวันนี้โชว์หน่อยฮะ
คาร์ซีทครับ
ครับลงตรงนี้ครับ
อ๋อพับตรงนี้นะครับ มันจะมีที่พักแขนด้วยนะครับ
เป็นยังไงฮะสารพัดแล้ว
ไฮโซไฮโซหน่อย เดี๋ยวผมดึงก่อน <laughs> นี่ ที่ใส่แก้วอิสระกาแฟก็พับเบาะนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดู ถ้าเกิดว่าใครจะใส่ของนะครับ สัมภาระนะครับ เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะครับ หลักการพับมันก็ ประมาณนี้ครับ พับเบาะชู นี่ นี่นะครับพับเบาะให้ดูนะครับ ที่จริงผมต้องพับฝั่งนี้ก่อนนะครับ <laughs> นี่ แล้วก็ใส่ของได้นะครับ ผม ก็ ของชิ้นใหญ่ใส่ได้ครับ กว้างขวางครับไม่ต้องห่วงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้นะครับ เป็นฝาท้าย ไฟฟ้าแล้วก็ hands-free ครับผม เตะเปิดปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟส่อง ป้ายนะครับ เป็น LED นะครับ สุดยอดครับ สำหรับ XFORCE นะครับ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ มีรุ่นราคาเริ่มต้นที่ 899,000 ตัวกลางนะครับ จะอยู่ที่ 1,039,000 นะครับผม ส่วนตัวท็อปตัวนี้นะครับ สีทองนี้นะครับ ใครซื้อสีทองนี้ รับรองได้ครับ รวยแน่นะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 1,089,000 นะครับผม โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ฟรีดาวน์ ยังไม่มีนะครับผม ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นคือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.99% นะครับผม ดาว 25% นะครับ แล้วก็มีฟรี ดูแลถึงใจ 5 ปีนะครับ
ว้าว
ก็ถ้าหาก ใครอยากทดลองขับนะครับ เจ้ารุ่นนี้นะครับ เบอร์โทรมาที่ 0951632463 add ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผม แล้วก็ เข้ามาทดลองขับ เดี๋ยวผมพามาลองขับที่มิตซูบิชิพระนครสายไหมนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ